KANTIPONG PK สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเปิด 300 รูบี้นะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะทำไมผมมีแค่ 4 รูบี้นะครับ เพราะว่าตามคลิปนะผมเปิดตอนเที่ยงคืนนะครับแต่นี่ผมมาทำคลิปช่วง วันอาทิตย์เนาะ <laughs> ก็มันคือการทำย้อนหลังนะแต่ว่าผมอัดคลิปตอนเปิดไว้อยู่นะครับตอนเที่ยงคืนเนาะ ปรากฏว่ามานะครับมาเต็มๆเลยนะโอ้โหเสียวสันหลังวาบวาบเลยนะ <laughs> มันเพิ่มโอกาสอยู่นะครับเดี๋ยวมาเช็คตรงนี้เนาะนี่ เพิ่มโอกาสอยู่นะครับแต่ผมเปิดตู้ทางซ้ายนะจะเป็น เอริสกับ ลุยเจิด พี่เจิดนะครับ เอริสกับพี่เจิด ผมเปิดเนี่ยเต็มๆเลย <laughs> อะไรเต็ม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 ยังไงก่อนที่จะไปชมคลิปเปิด300 รูบี้ตอนเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวไปกันที่ห้องทดลองก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง พอดีว่าห้องทดลองเนี่ย ผมรีได้ กระดานนี้นะครับกบดำเนี่ย4ตัวนะ แล้วผมมี แร่ม่วง อยู่ที่ 25,600 นะครับ ผมไปแอบย่อยมานะ <laughs> เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำคลิปนะครับ โอเคเหมาพอเหมาเสร็จปุ๊บนะอันสุดท้ายเนี่ยผมจะกดฟรีนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่า จะได้กระดานแร่ไหนนะแล้วก็จะได้กบดำหรือเปล่า มาลุ้นกัน เรียบร้อย 2 3นี่แน่กระดานนี้ผมได้4ตัวอิ่มๆเลยนะ เฮ้ย แร่ฟ้าว่ะท่านผู้ชม แร่ฟ้าว่ะ กบดำอ่ะ นี่ไง เป็นไง เป็นไงดวงมาแล้วครับดวงมาแล้ว แหมกลิ่นเกลือเนี่ยผมไม่ได้ยินแล้วนะ <laughs> คิดเหมือนผมไหมผมไม่เกลือแน่นอนอ่ะขออนุญาตเหมากระดานนี้ก่อนนะครับ
เฮ้ยทำไมต้องพูดคำว่าเหมาอะ เอาแล้วไงพอพูดคำว่าเหมาเนี่ยมันจะถึงตัวสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เท่ากับว่าผมได้5ตัวเลยนะครับเนี่ยโอ้ ไอดีนี้เอาละครับไอดีนี้เอาละครับ เหมาแน่ๆโอ้โหเอาแล้วเหมาแน่ๆโอ้ย ขอละ ไม่ได้ขอ7ดาว เหมาก็เหมา <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ
ครับผมจัด รอบโคลาโบ Ace Attorney นะครับหรือว่าโคลาโบที่มีตัวเก่งก็คือเจ้าทนายนะครับทนายฟินิกนะ ส่วนผมไม่มีนะครับผมมีแค่ อัยการเอ็ดเวิร์ด แล้วก็น้องมายะ แล้วก็อัยการโกดอทนะครับ มันเปิดไม่ได้จริงๆนะ <laughs> พยายามนะครับอ่ะโอเค เตรียมรับขวัญขนาดนี้เนี่ยเปิดกระชากจะเป็นยังไงโอเคไปชมกันเลยครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนะ300 รูบี้เนี่ย ได้เลยนะครับ แต่ใช่ว่าผมจะได้แค่เอลิสตัวเดียวนะ เดี๋ยวให้ไปดูว่าผมได้ตัวไหนมาบ้างนะครับก่อนหน้านั้นผมก็ได้1ตัวนะ ให้ดูน้องก่อนเนาะ นี่เป็นไง นี่เป็นไง ใครว่าผมเกลือ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โผล่ใน ID หลักนะมาโผล่ใน ID รอง ID รองก็จะคล้ายๆ ID หลักแล้วนะครับค่อยๆทยอยเปิดได้ทยอยเปิดได้แต่จะ เสียเปรียบแล้วก็ด้อยกว่า ID หลักผมตรงที่ว่าเกียร์มีน้อยนะครับ <laughs> อยากจะบริจาคเกียร์จาก ID หลักให้ ID รอง ID นี้จังเลย <laughs> โอเค แล้วที่จาก ผมเกริ่นไว้นะครับว่าผมได้ตัวไหนบ้างนะเอ้ยว่าผมได้อีกตัวหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นผมได้ตัว ไหนวะ ไหนอ่ะ นี่ผมได้ตัวนี้ร็อกซี่นะครับ เท่ากับว่าโคลาโบเนี่ยผมได้2ตัวเลยนะ พันยาผมนี่ first blood ไปก่อนแล้วนะครับได้เอลิสก่อนนะ2ตัวด้วย <laughs> แล้วก็ต่อมาผมได้ร็อกซี่นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปบอกนะครับว่าผมเปิดได้นะผมอุบไว้ก่อน แล้วก็ เมื่อคืนนี้นะครับตอนเที่ยงคืนก็เปิดได้น้องเอลิสนะครับ โอเค นี่เอลิส ผมคิดว่าผมจะวืดซะแล้วนะครับ ID รอง <laughs> ID หลักเนี่ยก็คือถ้าไม่มามันไม่มาเลยนะครับตัวไม่ออกคือไม่มาเลยนะอย่างน้อยมันจะติดตัวกากๆมาบ้างนะครับแต่นี้ไม่ได้เลยนะไป เราไปทำการยัดกบแดงเพื่ออัปเกรดไปทีละ step นะครับโอเคไป กบแดง วันนี้ก็จะสบายๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ EXP คูณ2นะครับทุกอย่างคูณ2หมดเลย ลุยครับ อ้อ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำการสลับให้น้องเอริสนะครับ ให้เป็นร่าง ultra กันเลยดีฟ่าไป นี่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเลยต้องไปแอบเก็บวัสดุมานะครับคือวัสดุ1ดาวเนี่ยขาด1ชิ้นนะครับ <laughs> เขินเลยอ่ะ <laughs> โอเคสลับเลยครับ ว้าสวยงามมาก ลูกสาวเจ้าเมืองโรอาเอริส โอเคครับ นี่ ผมเนี่ยเตรียมของสลับไว้เรียบร้อยนะครับเป็น hyper นะแต่เดี๋ยวเราจะไปยัดกบทำเป็น ultra max กันก่อนนะ จะได้ไม่เสียของครับรีบทำรีบใช้ <laughs> เดี๋ยวมันจะบูดนะไปครับ กบดำพร้อมโอ้โหพร้อมจนเกือบบูดครับดีนะ ID เนี้ยผมไม่ไปหาตัวยัดเล่นนะครับ เพราะว่า ID 1 ยัดเล่นไป2ตัวนะครับไม่ออกจริงๆ ID 4 ID อนุบาลผมนะครับไอ้นั่นก็ยัด เคโรโรอันนั้นก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ แล้วก็เป็นชุดเดียวนะ ส่วน ID 2เนี่ยผมเล็งอยู่ว่าจะปั้นตัวไหนดี สุดท้ายเปิดออกครับโอ้โหดีผมไม่ไปยัดเล่นนะ <laughs> โอเคครับ ยัดเลยดีกว่า5ตัวแรก
อย่าไปพูดเยอะครับเดี๋ยวรำคาญกัน อีก5ตัวไป อีก5ตัวเป็น15ตัว ไป ตอนนี้บวก15แล้วอีก5ตัวสุดท้ายครับ นี่คือนาทีประวัติศาสตร์ของไอดีรองของผมนะครับ <laughs> โอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกินอ่ะ ไป ยอดครับยอดไอดีนี้ผมไม่มีตัวที่ ผลักกระเด็นไปแนวหลังนะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะ โอ้ยอีกเท่าไหร่16เลเวลนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรยัดกันดีกว่า
โอเคครับ เรียบร้อย นาทีประวัติศาสตร์นะครับ เอลิส ร่าง Ultra Max นะครับ ไป โอ้ สุดยอด โอ้โห ค่าที่คุณคู่ควร <laughs> ตอนนี้เป็นร่าง Ultra Max แล้วนะครับ ผมจะไม่เอาไปทดสอบนะครับ เหมือนคุณ TK นะ ผมจะ สลับไป hyper เลยนะครับ แบบพร้อมใช้เลยนะครับ สะเด็ดน้ำเลยทีเดียว เนี่ย stat ประมาณนี้นะครับ ในช่องนี้นะ โอเค เราสลับกันเลยดีกว่า ไปครับ <sighs> งามจริงๆ <laughs> โอ้โห ของก็พร้อมนะครับ เงินก็พร้อม โอ้โห จิ๊บจิ๊บ ไปครับ ว้า เรียบร้อย เกิดชาตินี้ พี่ก็ยังไม่เกลือ <laughs> โห ต้องมีคน หมั่นไส้ผมแน่นอนเลย <laughs> โอเคครับ เอริสแม็กแล้วนะครับ ยอดฝีมือวิชาดาบ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวให้น้องกันนะ ไปกันที่ อุปกรณ์เลยนะครับ ไป จริงๆอ่ะ ผมเล็งชิ้นนี้นะครับ ให้ เอริสนะครับ แต่ว่า เจ้าอัยการเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ผมก็ต้องการให้มันออกมาทำชะงักนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้เกียร์นี้ให้นะครับ เดี๋ยวขอขโมยเกียร์จาก เซลลี่ดีกว่าเนาะ เซลลี่บินนะครับ โอเค ขอยืมก่อนนะ ถอดเกียร์สดเลยครับ นี่รีบอะเรารีบอะนายเข้าใจเราเปล่า <laughs> ใส่เลย ชวบ โอ้โห นี่เกียร์ชิ้นเดียวนะครับ พลังโจมตีปาไป 5.6 ล้านนะครับ เกียร์ชิ้นที่2ใส่อะไรดี ชุดฮาโลวีนก็อยู่กับเจมมืดเนาะ อันนี้ก็อยู่กับอัยการ เดี๋ยวนะ เลือดมีเยอะแล้ว เป็นรองเท้าเลยแล้วกันครับ เป็นคลาสสิกเลย แร่ธาตุ 1,470 เนาะ น่าจะไม่มีปัญหา นี่ใส่เลย โอเค แล้วก็อัปเกรดครับ คือแบบสดๆเลยนะครับคลิปนี้ ไม่มี stand-in <laughs> อ๋อ โอเค วันนี้ที่รอคอยครับ เหลือแร่ธาตุเท่าไหร่ 932 ลงสนามถ้าไม่ 700 ปลายๆก็ 800 ต้นๆนะ ขอดู stat หน่อยครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ช่องสุดท้าย อันนี้ใส่ให้โคนี่เศรษฐีเหรอ โคนี่เศรษฐีน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ จังหวะนี้ปล้นเลย <laughs> ปล้นเลยนะครับ ขอสดด้วย โอเค หลังจากที่ไปขโมยเพื่อนใน ID มานะครับ ก็ใส่ให้เขาเลย ว้าเรียบร้อย ต้าน skill 117 นะครับ แล้วก็อัตราใช้ skill โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ 129 แล้วก็อัตราการหลบ skill นะครับ 79 นะครับ แร่ธาตุ Ranger ที่ใช้ 932 โอเค โอเค วู้สุดยอด เฮ้ย วันนี้ที่เราคอย <laughs> เอริสนะครับ เป็นสายว่องไวเนาะ แล้วก็เป็นธาตุไฟนะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับสำหรับ ID 2 ผมนะ ID PK นี่นะครับ ผมเนี่ยไม่มี damage ธาตุไฟเลยนะครับ ตัวแรกที่แม็กเซย่าก็มันตกรุ่นไปแล้วนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นอัยการเอ็ดเวิร์ด นี่ก็ส่วนมากจะไปในทางป่วนนะครับ แล้วก็ buff นะ แต่ damage หลักจริงๆเนี่ย ID นี้เนี่ยไม่มีนะครับ โอ้โห แล้วพอเปิดได้มานี่ครับ หวานหมูแก้ว โอเค skill ที่ 1 นะครับ ก็ทุกคนอาจจะรู้แล้วเนาะ แต่ผมจะอ่านให้ฟังอีกรอบครับ <laughs> โจมตีสุดกำลังนะครับ skill 1นะ ยกเลิก อ๋อ skill ที่ 1 เป็น skill damage ยกเลิกอมตะนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลัง skill ที่ 2 ดีใจสุดๆ เป็น skill buff นะครับ คือเป็น skill buff ตีพื้นที่บวกความเร็วในการโจมตี โอ้โห นี่ก็สุดยอดครับ และที่เป็น Talk of the Town นะครับ ในเดือนนี้นั่นก็คือ นี่ ความสามารถ hyper นะครับ อยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว เกรียนมากครับแต่เสียอย่างเดียวผมมีแค่ตัวเดียวนะไม่มีเจ้าตัวรูเดียสนะครับก็ไม่เป็นไร ได้ตัวเดียวแล้วก็ได้ตัวเก่งของรอบนี้ก็ถือว่าแลมครับ โอเคเดี๋ยวจับน้องไปเล่น PVP เลยดีกว่า โอเคไปครับมาอยู่กันที่ PVP นะครับ โอ้โห แฟนคลับเพียบเลยเป็นไง แฟนคลับเพียบเลยนะครับไม่ต้อง ซีเรียสไม่ต้องตกใจครับไอดีนี้ประมาณนี้แหละครับโดนตีทุกวีค <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลอง PVP ให้สัก2ตานะครับ มันคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะโอเครอบแรกไปครับ ขอเจอทีมนี้เลยแล้วกันนะครับทีมนี้เนี่ยไม้จะเยอะหน่อยนะ3ตัวนะครับ1 2 3แล้วก็ธาตุไฟอีก3ตัวนะครับ1 2 3ธาตุน้ำอีก2ตัว1 2โอ้ทีมนี้จัด balance อยู่นะครับเนี่ยจัดทีมถือว่า balance อยู่นะ แต่ ไม่มีธาตุแสงไม่เป็นไรอันนั้นถือว่าเป็นธาตุพิเศษนะครับธาตุเสริมนะผมมองว่าเป็นธาตุเสริมครับโอเคทีมแรกขอเจอทีมนี้ไป ผมยังไม่ได้จัดใส่ทีมนะครับโอเคไป ขออนุญาตเพิ่มก่อนนะโอเคครับ กลับมาแล้วนะครับพร้อมน้องเอริสนะครับผมเอาแทนที่ของ น้องมายะ เพราะว่า มายะนี่เป็นตัว buff นะครับนี่ผมต้องการ damage ธาตุไฟโอเคไปครับ ไหนขอดูหน่อยซิตัวใหม่นี่จะจี๊ดจ๊าดสักแค่ไหน โอ้โห ผมยังไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้เลยนะครับ นี่ผมฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้มังกรเลซอโร่ <laughs> อาการดีใจมันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ โอ้แต่ทีมนี้ L39 เนี่ยผมว่าเกียร์เขาค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ผมงัดไอเทมเนี่ย3ชิ้นแล้วนะ เอาลงไหมเนี่ย ตอนแรกผมมองว่า จะเอาริมูรุออกนะครับแต่ริมูรุเนี่ย มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าพอมันตายนะครับ มันจะเขาเรียกว่าไงฟื้นคืนชีพนะ มันถึกนะครับพอมันฟื้นคืนชีพมาผมมองว่ามันถึกนะ ถือว่าเป็นการซื้อเวลาได้อีกสักนิดหนึ่งนะครับรอบแรกโอเค แลมครับ <laughs> รอบแรก โอเครอบที่2ลุย รอบที่2ผมขอเจอทีมนี้นะครับ ทีมนี้ มีธาตุไม้เนี่ย4ตัวนะครับแม็ก3นะ1 2 3แล้วก็อีก1ตัวไม่แม็กนะครับนั่นก็คือ ฮิเมะฮิเมะนะครับธาตุไม้4ไฟ1น้ำอีก3นะครับ1 2 3แล้วก็มีธาตุอะไรนะธาตุมืดนะครับ นี่มูลนักเรียน พูดถึงมูลนักเรียนเมื่อก่อนผมก็อยากได้นะ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยอยากได้แล้วครับเพราะว่าได้อาม่าแม็กแล้วเนาะ ขอนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง ในหลักการการเลือกตีเนี่ยนะครับ เราต้องหาทีมที่เขาเนี่ยแพ้ทางธาตุเรานะ จริงๆอ่ะ ID เนี้ย ID 2ของผมนะครับจะเด่นที่ damage ไม้นะ damage ไม้อ่ะผมมี3ตัวนะครับนั่นคือยัตเตอร์แมน1ชิโนบุแล้วก็ริวนะครับ3ประสานธาตุไม้นะ แต่ที่เลือกทีมนี้เนี่ยที่ไม้เยอะเนี่ย ผมจะทดสอบ damage ธาตุไฟของน้องเอริสนะครับ ว่ายืนคู่กับ ตัวไหนอะยืนคู่กับเจ้าตัวอะไรนะชิโนบุมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่าสู้ได้แหละ แต่อยู่ที่ว่าสู้แล้วมันจะเป็นยังไงนะ <laughs> สู้ได้หรือได้สู้โอเคไปครับ ประจำการเรียบร้อยแม่มองกี่ทีก็ ดีใจจริงๆ <laughs> ไปครับรอบ2ออกมาโหถึกนะครับเนี่ย โอ้โหแล้วก็ โดนก๊อปปี้กระจายเลยผมรู้สึกว่า collabo นี้เนี่ย โดนก๊อปปี้ง่ายมากนะครับทุกทีเนี่ย collabo ที่ออกมาใหม่เนี่ยแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยจะถูกก๊อปปี้ได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ collabo รอบนี้เนี่ยคือ แต่หัววันเลย ก๊อปปี้ยังไงก็ติดนะครับ อุ้ย โนเทมได้อะทุกคนนี่เป็นไงโอ้โห เอลิสอะเอลิสแบกอะ <laughs> เรียบร้อยครับPVP ประมาณนี้ครับ อวดได้แล้วครับว่าผมเปิดได้เอริสแล้วนะ มีใครอยากแวะไปดูกิลผมไหมไปไหมผมพาไปดูเลยดีกว่าถึงแม้ว่าจะไม่อยากดูนะ <laughs> กิลแบล็กซันตอนนี้จะเป็น guild war phase 3นะครับไปเข้าไปดูเลยดีกว่า ตอนนี้ กิลผมตีแตกไป2ป้อมแล้วนะครับเหลือป้อม1นะครับอีกโอ้โหหนึ่งดาบเอง แต่ไม่มีใครเอาลงนะ บอกได้เลยว่าป้อมนี้เนี่ยหินมากนะครับ ให้ดูทีมป้องกันเขา โอ้โหเนี่ย ลากคิวของกิวผมไปกี่คนเนี่ยดูสิครับโอ้โห เอาชีวิตไปทิ้งกี่คนเนี่ย <laughs> แล้วก็ทีมเนี่ยครับเห็นไหมโอ้โหตั้งรับน่าจะชนะ10กว่าครับ ตีไม่แตกสักที ท้อเลยครับ แต่ที่ กิวผมได้คะแนนเยอะกว่าเนาะเป็นเพราะว่าตีป้อมแตกไป2ป้อมนะครับเดี๋ยวย้อนมาดูฝั่งกิวผมนะ เนี่ยป้อมหน้าผม 1-6 เนี่ยโดนตีหมดเลยนะครับแต่ แต่ว่าไม่มีป้อมไหนแตกนะ แต้มที่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เขาจะได้น้อย ได้ก็ได้ แต่ว่าได้น้อย แต่ถ้าอยากได้2ต่อคือได้แต้มตีแล้วก็แต้มป้อมแตกเนี่ยจะได้เยอะ พยายามแชทคุยกับลูกคิวเยอะๆนะครับ วางแผนนะว่าจะเอาป้อมไหนก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ยังมีที่ว่างอีก5ที่นะครับสำหรับคนที่สนใจนะ <laughs> กิลแบล็กซันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับรูบี้ก่อนเนาะ โอ้โห เป็นไง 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 ก็น่าจะ15นะครับ 15 รูบี้นะ รับเลย เรียบร้อย เดี๋ยวส่วนตัวของ Roxy เนี่ย น่าจะมารีวิวทีหลังนะครับ เอริส อันนี้จะเป็นรีวิวฉบับหลังเปิดนะครับ ยังไม่เต็มรูปแบบนะครับ ส่วนเกียร์ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกียร์ฟรีเนี่ยแนะนำเป็นธนูโล่กระเป๋า หรือไม่ ปืนโล่กระเป๋า หรือว่าจะเป็น ธนูโล่แหวน หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ปืนโล่แหวน ประมาณนี้ครับ เกียร์ฟรีนะ ประมาณนี้ครับ คนที่ได้แล้วถามว่าปั้น MAX ดีไหมนะครับ มองว่าปั้นได้นะ เป็นตัว damage นะครับ ตัว damage ผมมองว่าปั้นได้นะ ตอนนี้ผมมีตัว damage ไฟ1ตัวนะ แล้วก็ตัวทำป่วน1ตัวนะครับ ของธาตุไฟ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มทำเพจแล้วนะครับ เป็นเพจของผมเองนะ KANTIPONG PK for Game นะครับ คนที่สนใจนะครับ อยากจะไปพูดคุยหรือว่า ไปคอมเมนต์ถามอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถามมาได้นะครับ เพิ่งสร้างเมื่อคืน <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย